Hello สวัสดีครับ นี่ninezxc เอ็กซ์ วาย แซด ตัวนี้ผมอยู่ที่ฟาร์ม Emerald ก็ประมาณนี้แหละ นะฮะ เป็น Pillager วิ่งขึ้นมาเรื่อยๆเลย อันนี้จะเป็นแบบเอฟเฟกต์ raid นะ เพราะคือผมขี้เกียจไปแบบเรียกว่าอะไรอะ เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย ก็แค่นี้แหละ เออ ไล่ตบมัน เนี่ย ไป ไป อี เอ็กซ์ พี ชั้นดีเลย โอ้ สุดยอด นี่เราก็หน้าไม้บึมเลย อันนี้ครับผม นี่คือแบบ เออ อันนี้คือจากด้านล่างไงปะ มันจะส่ง pillager ขึ้นมา ให้ด้านบนแล้ว แบบตัวเกิดธงมันก็มีโอกาสเกิดอะ แล้วพอเราฆ่าตัวธงปุ๊บ เราก็จะได้เอฟเฟกต์ Bad Omen คือเนี่ยเห็นปะ มันมาเรื่อยๆเลยฮะ ข้างล่างคือทำหาว่ามันมาเรื่อยๆ เพราะว่าผมเอา villager จากหมู่บ้านตรงเนี้ยเนี่ยมาใส่ไว้ฮะ เพราะว่า villager villager มันไม่ถูกกันเนี่ย เนี่ยผม ผมก็เลยแบบ เออ งั้นมันก็จะไล่ยิง villager นี่หว่า โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะมาทำต่อใน อี พี หน้า อี พี นี้เรากลับไปสร้างฟาร์มผึ้งต่อเลยฮะ ไปฮะ หมู่บ้านเราก็ทางนี้เลยนะ ไป บินโลด งั้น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  รู้สึกกระตุกว่ะ ปียังได้อยู่ เนี่ย มันคือการซ่อมชุดเกราะชั้นดีนะผม ฟาร์มแห่งนี้สุดจริงๆเลย มันนะทางนี้ใช่ไหม โอเค ใกล้ถึงละ นี่ pickaxe ของเราก็จะพังแล้ว ช่างมัน ไม่เป็นไร เอาไปซ่อมเอา เราก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้ว อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มผึ้งของเรานะ ผมไปเอาดอกไม้มาเปลี่ยน โอเคฮะ ตัวป๊อปปี้เราน่าอยู่ที่ฟาร์มโกเลมเนาะ ก็บินลงครับ ธนูก็ไปซ่อมมาแล้ว เรียบร้อยครับผม เก็บยาไว้ด้วย เดี๋ยวเราใช้ทำ scaffolding เพราะใช้เยอะมากตรงนั้นอะ โอ้เจ็บ อ้าว มันมีแกะด้วยอ่ะทุกคน แกะเอ้ย แกะดี เรามีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน พามพาม เอ่อ ป๊อปปี้มีให้อ่ะ น่ารู้สึกน้อยจังเลย ไปนะ มีปะมี โอเค มันน้อยจัง เดี๋ยวเราไป อ่า เดี๋ยวเราไปเอาเนี่ยเดี๋ยวฮะ อ่า เดี๋ยวเราไปเอาป๊อปปี้ที่บ้านก่อนก็ได้นะ น่าจะมีอยู่มั้ง โอ้ เตือนขึ้นเลย แจ้งเตือนขึ้นรัวๆตอนอัดคลิป ฮึบ โอ้โห แป๊บนะ บินไม่ขึ้นด้วย รู้สึกหน่วงๆว่ะ อ่านู่นอันนู้นเป็นเตาเผาออโต้นะ อ้าย ไม่บินแม่งละ ไปอย่างนี้แหละ Ender Pearl อยู่ไหนวะ ไม่พกมาด้วย โอ้โห สุดยอด บินได้เลยลูก แทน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  ไม่ได้ช่วยเลย เอาผมขอตัวหาดอกป๊อปปี้ก่อน อ่ะโอเค ผมก็ได้ไปเอาป๊อปปี้มาแล้วผม อันนี้เป็นฟาร์มเพิ่งเสร็จไปแค่โซนเดียวครับผมเนี้ย โซนนี้ผมยังไม่ทำต่ออันเนี้ย อันนี้จะเป็นแบบ ผลผลิตมันส่วนใหญ่มันจะมีบั๊กบั๊กนิดหน่อย เดี๋ยวผมไปดูมันบั๊กไงไปนึง เอ้า เออ โอเค อันนี้ประตูสามชั้นอะ โอเคเนี่ยมันจะโผล่มาด้านหลังนี่เต็มเลยป่ะฮะ ผมก็ไม่รู้จะแก้ไงก็เลยแบบ เออ เราเดี๋ยวเรามาเก็บเองก็ไม่เป็นมั้ง คิดอย่างนี้คือแบบ เออ ไม่ได้ไปหรอก ก็ปล่อยไว้ก่อนก็ได้ เข้ามาดูหลังก็คือเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ดูด้านล่างไปได้ด้วย ชิบหายแล้ว ไปเลย โอเคฮะ เดี๋ยวเราก็ เนี่ย เสียดายก็เลยเนี่ย โอ้ย เยอะมากเลย มันบั๊กเยอะมากเลย โอเค มาเริ่มทำกันเลยครับผม ทำดิ ไม่ทำ เออ ทำอะไรเรา บ้าบอ เออ ก็ยังไม่เสร็จหรอก ง่ายๆ แค่นั้นแหละ ยังไม่เสร็จ อ่า อันนี้ก็จะเป็น เรามีเดฟปะ The Shade อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยลากขึ้นมา อาวุธ เออ ใช้เลยนะ ของลืม เนี่ย อันนี้ใช้นี้เนาะ อันนี้มีปะกล่องเนี่ย เอ็มมอเตอร์มันยังไม่เก็บอ่ะ อ่ะ เนี่ย มีดินอยู่ โอเค ไป ของน่าจะพอละมั้ง ปั๊บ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  ดินไม่พอก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปขุดด้านบนได้ โอเคฮะ ใช้ดินแค่นี้ กระจกอ่ะ โอเค กระจกก็วางไปแล้วผม ปัก ปัก ดอกไม้หลักๆที่ผมใช้น่าจะเป็นดอกป๊อปปี้ครับผม อุ้ย ชิบหายแล้ว มีครับอ่ะ พื้นก็ยังไม่เปลี่ยนเลย ถ้ามันเปลี่ยนอีก โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนนะผมพื้นเนี่ย เดี๋ยวต้องกลับไปแบบ เอ่อ โอเคนะ ที่ผมใช้เป็น glowstone เพราะว่าให้ความสว่างเนี่ย เยอะๆหน่อย แล้วคือมันสวยด้วย อันนี้น่าจะเป็นแบบเออขวดน้ำผึ้งเนาะ โอเคนะ มันเล็กดิ ผมน่าแบบทำเสร็จในคลิปนี้แหละ เนี่ยผมครับ เออ ออกไม่ได้ด้วย ไอ คิว สองร้อยเนาะ เข้ามาออกไม่ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำประตูตรงนี้แหละ ไม่ได้นะ ไม่ได้ เอาก็เอา เช็ด เช็ดละ ประตูไหนวะ ลืม นี่ปะ นี่นะ เออ โง่ อ่า โอเคครับผม เราไม่มีไอ้นี่นะ ผึ้ง เดี๋ยวเราต้องไปลากมาแป๊บนึง แต่น่าจะมีเชือกอยู่นะ ใจว่าลืม ป๊อปปี้แปะก่อนแหละ โอเค ผมได้ป๊อปปี้มาอีก stack กับอีกสิบเจ็ดอันนะ นิดๆหน่อยๆใช้ได้ ไม่ได้มาก โอเค เข้าไป ไม้ก็ใช้เป็นไม้แบบ dark oak เพราะผมชอบสีดำ นั่นแหละ ก็เลยจะใช้เป็น dark oak ครับผม ถ้าถามว่าทำไมชอบสีดำ ไม่รู้อะ ชอบเฉย ทำไมเพราะความชอบเรือเนี่ย hopper วางกันเนาะ hopper เนี่ยต้องวางก่อนที่เกียจมาทำในคลิป เออ ต้องไปหา เออ อะไรต่อ ลืม เออ รู้สึกไอ้เจ้าเนี่ย มันจะอยู่ตรงประตูใช่ไหม หนึ่งอัน โอเค ตรงนี้ หนึ่งอัน สวยจริงๆ เฮ้ๆ อันนี้ใช่ มุมเนี่ยหนึ่งอัน หนึ่งอัน โอเคครับผม ประมาณนี้นะ กระจกลืมแปะด้านบน ลืมไปได้ไงเนี่ย ถ้าแบบเอาผึ้งมาใส่แล้วลืมแปะนี่ชิบหายเลยนะ ไม่รู้ว่าเสียงทีวีเข้าป่ะนะ ตอนนี้ดูทีวีอยู่นะครับผม ดูไปทำไปก็เพลินๆดี ไม่มีอะไรมาก ไม่ อ่า อันนี้เราต้องปิดใช่ป่ะ อ๋อ ส่วนตรงนี้คือผมใช้เป็นบันไดนะ ให้เปิดได้ ไม่ลำบากด้วย ชอบดิ อ่า เอาจริงก็ทำให้แหวนฝั่งนี้ไปละจะได้สวยๆ observer รังผึ้ง แล้วก็ไม้ ตรงนี้ก็ไม้ใช่ ทำเองลืมเอง ง่ายเว้ย เออ เดี๋ยวต้องขุดด้านบนอีก เออ ต้องมีไม้ใช่ปะ เอ๊ะ ประตู เอามา ใช้แน่ประตูเนี่ย เออ ไม้ เนี่ย แชร์หน่อยดิ ใช้เป็นตัวนี้นะ ก็ ไม่น่าพอ เราแบบรำคาญผึ้งว่ะ เดี๋ยวไปทำฝั่งนู้นซะก่อน ค่อยมาย้ายผึ้งแป๊บนึง โอเค มา ก่อนอื่นก็ปิดเลย ยัดเลย เอ่อ เตรียมขวานละ นี่ก็เอเดอร์ไม่ได้ใช้เพราะที่แคบก็ จุดพูดทำไมเนี่ย มือลั่น เพื่อยิ่งน้อยๆอยู่ช่วงนี้ ต้องไปกระทืบ creeper ต่อ โอเคฮะ ก็จะเปลี่ยนเลยนะ เออ นี่ฝั่งไม่ใช่มาสีแหละผมถึง ทำเองลืมเองง่ายดิ แปะ ประตูก็จะเป็นสองสามชั้นอย่างเงี้ย จะลำบากลำบาก อ๋อผลจะเป็นไม้จ้างเลยนะ เดี๋ยวเราต้องรอผึ้งออกมาจากรังอะเราค่อยไปลาก เฮ้ย อีหยังวะ มาไงเนี่ย ไอ้นี่มาไงเนี่ย งง หลังกูหลังกูหลังเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนอยู่ไหนตัวนี้อยู่ไหน อยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเสียง มาไงอะ ไอ้ได้แม่มาไงอะ งงเลย ด้านบนปะน่าจะด้านบนละ ไปลากมันลงมาดิ เข้ามาได้ไงอะ อ้าวฝนตกเลยกู เหมือนมันจะไปแล้วเพราะมันฝนตกตรงนี้ ขอล่าดิบังอาจเอาเนี่ย โอ้โห เจ้ามาสักไกลเลยนะ มีดินให้ข้าด้วยหรือ เอ้ย แฟนทอมวะนี่ ไม่เอา อุ้ย นั่น นั่น ไม่ได้ซอมบี้ รำคาญเสียงผึ้งมากเลยตอนนี้มืดแล้วผึ้งก็น่าจะอยู่ในรังอะ ตอนนี้ก็งานสะดวกแล้วนะ เพราะว่า เฮ้ย มันขโมยดินเราไปปะ ไม่ขโมยนะ เอาแต่ด้านบนนะ โอเค กระจกไปไหน What the hell ขโมยกระจกเหรอ เอ๊ะทำไมขโมยกระจกเหรอ บ้า บ้าบอ บ้าบอมากๆด้วย เดี๋ยวผมต้องมาทำพื้นอีกอะ เออ น่ารำคาญ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็จะกลับเข้าไป มาเริ่มเปลี่ยนพื้นเลย หลังคาน่ะ ไม่พื้นหรอก กดหน้าหมดทำไมเนี่ย โอเค ต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะ จะได้สวยๆก็ง่ายๆ ไม่ยาก ต้องเก็บของก่อน ของเต็มตัวไม่เอา อืม ป๊อปปี้เก็บไปก่อน ยังไม่ได้ใช้ ยังไม่ได้ใช้ เชือกเอาไว้ เออ น่าจะได้ละ โอเค โอเคมา วิธีง่ายฮะ เอาลง hopper ไปแกรก แกรกลงไป ขี้เกียจอะ ขี้เกียจเดินไปเดินมา เอ่อ ตอนนี้ ปูเป็นไม้ ใช่ไหม แปะหน่อยเร็ว แปะ โอเค มา โอเค แค่นี้กัน ไม่พอทำไม เอาอาหารหาย มา โอเคครับผม ตัวนี้น่าจะวางเป็นหินใช่ปะ หินแล้วข้างหลังก็จะเป็น dropper ไม่ใช่ dispenser เดี๋ยวลืมช่างมัน อ่าเดี๋ยวเราก็ วางเป็นหินด้านล่าง โอเค โอเคเข้ามา เดินเข้าเดินออกเนี่ย ไม่ยาก ก็บ้าแล้ว ฐานเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน มันจะเป็นวงจรข้างหลังเล็กๆน้อยๆนะ ทีวีไม่เข้ากล้องแน่เลย จะบ้าตาย วางผิดวางถูกว่างแหละ โอเค เอ่อ ต่อไปเราก็จะ จะนะ ลืม อันนี้จะเป็นในเจ้าตัว สิบเอ็ดตัวใช่ไหม ต้องคราฟมาทั้งหมดสิบเอ็ดอันนะ ไม่น่ายาก ไม่น่ายาก โอเค แล้วไม่น่าง่ายด้วย เอาไป แชะ เอาไม้หาย ไม้ขาวอยู่ในตัวนี่วะ ตัวขาวไปไหนวะ เฮ้ย ตัวขาวไปไหนวะปกติใส่ตัวขาวแถวนี้นี่นะ อันนี้แหละ ดิเพนเซอร์ เอ่อ ตัวขาวน่าจะขาวมาเกินแหละ ไม่เป็นไร เออแป๊บนึงครับตัวกัน แปะ อันนี้ขาดอีกสองนะ ก็ คาบเผื่อได้เลยปะ คาบเผื่อแล้วก็ได้ ไม่เป็นไร รวย เพราะฉันรวย ได้แค่สิบสี่เหรอ ก็พอเนาะ หรือเปล่าวะ แป๊บนะ เออสิบสาม เอา เพราะฉันรวย เออเอามาสิบเอ็ดอันก่อน ก็น่าจะไม่มีปัญหา วางทำไมเนี่ย อย่าโกรธกูนะ ไม่เกี่ยวนะ อ่า ตรงนี้เนาะ มันดูแคบๆอะ ปล่อยไว้แหละ ไม่เป็นไรไม่ต้องใช้หรอกตรงนี้ โอเคฮะ เราค่อยปิดด้านหลังก็แล้วกัน อันนี้คือรังผึ้งคราฟเองจะเป็นอย่างนี้ มันไม่ได้มาจากธรรมชาติ เออ เราต้องขึ้นไปแบบแปะไอ้นี่ใช่ปะ dispenser เนาะ ไม่เป็นไร dispenser ไหนวะ นี่ไงจะ dispenser ไปกันเลย เนี่ย ขึ้นดิ โอเค ขึ้นดิ ขึ้นแล้วเพื่อน ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว กระต่ายกับเต่า เออ ผมน่าจะต้องแบบขุดไปด้านขึ้นหน่อย เพราะไงเราก็ต้องวาง redstone แล้วไม่รัก ส่วนตัวผมคิดว่า monster ไม่น่าเกิดบน redstone เนาะ ไม่รู้ว่าความคิดผมจะถูกหรือผิด เรามาดูไปพร้อมกันนะครับ แชะ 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 เออ ผิดผิดผิดอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ ไงไม่ให้ ไงเราไม่ให้นะ เราให้นายไม่ได้นะเพื่อน นายไม่ผ่านนะ หินมา แปะ แปะขึ้นไป โอเค พอแล้ว ไม่เราต้องวาง redstone แล้ว ไม่เป็นไรเนาะ ขุดไปด้านหลังต่อครับผม ไม่เป็นไร แล้วผมก็ลืมว่าต้องวางไอ้เจ้าตัวนั้นด้วย เจ้าตัวนั้นอยู่ไหน ใช่ปะ ในเกมมีผึ้ง โลกจริงมียุงแห่ ผมลืมใช่ไหม แป๊บหน่อยเด้อ ใช่ไหม ผมลืมใช่ โอ้ย หงุดหงิดเว้ย หงุดหงิดจริงๆเลยเรา ย่า ไม่เป็นไรเนาะ ไม่ได้ แป๊ะหน่อย นี่ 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 ถ้าผมคำนวณเห็นน่าจะเหลือสิบเอ็ดอันใช่ทั้งหมด ใช่ โอเคเราก็ไล่เก็บหมดแล้ว หมดแล้วนะทางพึ่ง เอ้ยทำไมไม่เก้าอ่ะ โดน hopper ไม่โดน hopper มาแล้ว เดี๋ยวเขาไปเก็บ แปะ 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 Hopper ละ โอเค เอ้าทำไมมีอันเดียวอะ What the mail เราค้าไว้สิบเอ็ดอันปะเมื่อกี้ ใช่ปะ ฮะ แปลว่ามี hopper ตัวไหนตัวหนึ่งเสียครับผม หน้ามันน่าจะแบบหน้าบูบี้บุดบิดเนี่ย ก็ไม่มีนะ แต่ไปไหนอะไอ้รังผึ้งอะ รังเหรอ มีปะ ก็ไม่มีนี่นะ ไปไหนอะเอาเนี่ย <laughs> ผมก็ โอ้ย บ้าบอ ไม่ละอึ๊บ ไม่ละ อย่าซีเรียสผม อย่าไปซีเรียสอะไรกับฉันเลย แปะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะ เอ่อ ส่วนห้องควบคุมผมก็ต้องแบบไปคราฟกล่องมาเยอะเลยแหละ แต่ไม้เรามีอยู่ อ่า กูลืมเปลี่ยนหลังคา ช่างมันไม่เป็นไร อันนี้จะเป็นห้องควบคุม ตรงนี้ตรงนู้นจะเหมือนกันแล้วกัน เอาง่ายๆ ถ้าถามว่าทำไมมันต้องเหมือนกัน แล้วกูวาง hopper สองอันทำไมวะ ไม่เป็นไร ทำไมไม่ใช้ตัวเดียววะ What the ทำไมวะ ทำไมไม่ใช้ตัวเดียวอะ ทำไมอะ ฮะ ทำไมอะ โอ้ย บ้าบอ อ๋อ เผื่อสองกล่อง เออ เผื่อแบบ ผมต้องไป craft hopper แป๊บนึงผม hopper มา โอเคมา เราไปเอาของมาแล้วครับผม ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะ เออ ขวดแก้วผมต้องไปขุดทรายมาเยอะแน่เลย ไม่ว่า โอเค เดี๋ยวเรามาแบบทางห้องกันเลยว่ะ กว้างสี่เนาะ ใช่ปะ กว้างสี่ปะ น่าจะกว้างสี่ ทางเดินหนึ่งอะไรอย่างงี้ก็อารมณ์นั้นเลยมั้งก็ เออ ประมาณนั้นแหละ โอเคฮะ ห้องนี้ ไม่ค่อยมีความสว่าง เพราะว่าขี้เกียจทำ ยังไม่รู้จะได้ทำว่าห้องเนี้ย นะ เออ ตรงนี้ผมจะปิดเป็นอะไรดีวะ แป๊บนึงไปดูห้องนู้นที่เขาปิดเป็นอะไร ตรงนั้นอะ เพราะว่าอยากให้เหมือนกันหมดไง จะได้สวย ชอบความเป๊ะ เป็นคนที่เป๊ะก็บ้าแล้ว ตรงนี้ผมน่าจะปิดเป็นไม้เนาะ ใช่ไม้ แล้วผมก็แบบเจาะรูมาเพื่อเปิดกล่องตรงนี้ เพื่อจะเอาของอะไรก็ ประมาณนั้นแหละ เออ น่าจะต้องขุดลึก โอ้เยอะ มันหลุดมาเยอะมากเลยทุกคน ทำไงดี แก้ไงดีวะ ทำไมมันชอบตัดมาด้านหลังวะ เออ เพราะเงี้ยผมถึงแบบเจาะรูไว้ฝั่งนู้นด้วย เผื่อแบบของมันหลุดมากระเด็นกระดอนเงี้ยนะ คือนะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ ขุดไป แบบขุดสูงๆนะ redstone อีกต้องใช้เยอะแหละ น่าจะ ต้องไปเอา redstone อีกอะ ลำบากก็จริงเลย อือฮึ ใส่เป็นไม้ใช่ปะ แล้วเราก็ โอ้ยเดี๋ยวเขามาใส่ ไม่รู้อะเดี๋ยวมาใส่ คือหงุดหงิดแล้วเขามาใส่เว้ย ทอดอยู่ไหน ทอดเรามี โอเค ของอยู่ตรงนี้เนาะ แถวนี้เนาะ กล่องเราก็น่าอยู่ตรงนี้ใช่ปะ นี่ไง ใช่ปะ เฮ้ย กล่องอยู่ไหนวะ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ปะ ตัดหน่อย ตรงนี้จริงด้วย โอเค โอเค ประมาณนี้นะ สำหรับลงห้องทำรังผึ้ง เก็บน้ำผึ้งอะไรเงี้ย น้ำผึ้งเก็บทำไมอะนั่นดิ อยากรู้อะ อ่ะ ก็คลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม จะได้รีบลงอะ ไม่ตัดด้วย เดี๋ยวผมย้ายผึ้งเองอะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม จะมีอีกนะ แบบเนี้ย